โจเหวินฟะ ท็อปฟอร์ม แก๊งม่วนป่วนอเมริฉายแสงแอดเวนเจอร์ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์จีนฟอร์มยักษ์ Detective Chinatown 1900 แก๊งม่วนป่วนอเมริกา ภาพยนตร์แอคชั่นสืบสวนคอเมดี้ พบภารกิจวัยป่วงกับแก๊งม่วนภาคล่าสุด ผลงานกำกับโดยเฉินซือเฉิงและไต้ม่อในภาคนี้นักแสดงหลักจาก ภาคก่อนหน้าได้แก่หวังเป่าเฉียง รับบทอากุย และหลิวห้าวหราน รับบทชินฝู ยังคงกลับมารับบทนำเช่นเดิมอย่างไรก็ตาม ภาคนี้ยังได้เพิ่ม นักแสดงใหม่โจเหวินฟา รับบทไปเสวียนหลิง และจอห์นคูแซก รับบทแกรน เข้ามาเสริมทัพนักแสดงเพื่อเพิ่มความสดใหม่ให้กับภาพยนตร์ ตำนานแห่งวงการหนังโจเหวินฟ้ากลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งใน Detective Chinatown 1900 พร้อมโชว์ทักษะภาษาอังกฤษสุดเฉียบในบทไปเสวียนหลิงนักธุรกิจชาวจีนผู้ทรงอิทธิพลในไชน่าทาวน์ซานฟรานซิสโกในปี 1900 ฉากไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึงคือช่วงที่เขาต้องขึ้นให้การในศาลท่ามกลางผู้ชมชาวอเมริกันพร้อมกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษอย่างยาวเหยียดเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติต่อชาวจีนในยุคนั้นซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่แต่ก็น่าตื่นเต้นมากตลอดการทำงานในฮอลลีวูดผมไม่เคยได้รับบทพูดยาวขนาดนี้มาก่อนบทนี้ถูกเขียนมาอย่างดีหลังจากได้รับมาผมก็นำมาปรับเล็กน้อยและฝึกซ้อมทุกวันจนพูดออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติก่อนหน้านี้โจเหวินฟาเคยพูดภาษาอังกฤษในภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้ว เช่น The Replacement Killer 1998 Anna and the King 1999 และ Pirates of the Caribbean at World's End 2007 ซึ่งเขาเคยพูดประโยคดัง Welcome to Singapore Detective Chinatown 1900 พาผู้ชมย้อนเวลากลับไปสู่ซานฟรานซิสโกปี 1900 เมื่อบุตรสาวของสมาชิกรัฐสภาสหรัฐอเมริกา ถูกฆาตกรรมในไชน่าทาวน์ และผู้ต้องสงสัยคือชายชาวจีน เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกในสังคม และมีการเรียกร้องให้ปิดไชน่าทาวน์เพื่อปกป้องชุมชนชาวจีนฉินฝู รับบทโดยหลิวห้าวหราน และอากุย รับบทโดยหวังเป่าเฉียง ต้องร่วมมือกันสืบสวนคดีเพื่อหาตัวฆาตกรตัวจริงและปกป้องชุมชนของพวกเขา แฟนๆเตรียมพบกับความสนุกสุดมันจากแก๊งนักสืบสุดป่วนแห่ง Detective Chinatown ที่คราวนี้ข้ามทวีปไปปั่นป่วนอเมริกา พร้อมการแสดงสุดเฉียบของโจเหวินฟาที่ยกระดับภาพยนตร์เรื่องนี้ไปอีกขั้น Detective Chinatown 1900 แก๊งม่วนป่วนอเมริกา วันที่ 3 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์ โจเหวินฟา อดีตรู้จักกันในชื่อดอนัลโจ จีน โจรัน FA พินอิน โจรันฟา โจรุ่นฟา อักษรโรมัน โดนัลโช เกิดวันที่ 18 พฤษภาคม พศ 1998 เป็นหนึ่งในสุดยอดนักแสดงชาวฮ่องกง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก อดีตพระเอกซีรีส์ยอดนิยมแห่งเอเชีย Most Popular TV Star of Asia ดารายอดนิยม Box Office Star แห่งยุคทศวรรษที่ 80S ไอคอนหรือสัญลักษณ์หนัง แอคชั่นสไตล์ฮ่องกง The Action Heroic Blood Genre Film เจ้าของฉายานักฆ่าหน้าหยก Baby Face Killer ไอคอนหรือสัญลักษณ์หนังแนวการพนัน The Action Heroic Gambling Film เจ้าของฉายาโคตรเซียนเกาจิ้ง เกาจิน ดูเชิญถูกยกย่องให้เป็นต้นแบบ character ตัวละคร Show Character แนวเจ้าพ่อมาเฟีย Gangster Film และแนวการพนัน Gambling Film ได้รับยกย่องว่าเป็นนักแสดงที่ถือปืนสองมือสง่างามที่สุดในโลก